ที่พี่ชอบพูดบ่อยๆ คือ hope for the best แต่ prepare for the worst พยายามเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่มันเลวร้ายที่สุดที่มันจะเกิดขึ้น แต่ให้มีความหวังเสมอ พี่เป็นคนให้ความสำคัญกับทุกๆคำของคนที่มาจากคนในหลาย ๆ รูปแบบ แล้วก็เอามาคิดว่าเราจะเดินไปข้างหน้ายังไง เดิมที่ทำงานทางด้าน IT มาทางด้าน telecom มาทางด้าน Space Technology มา ตอนนี้มาดูเรื่องธุรกิจบริการ โรงแรมการศึกษา ในเรื่องของเนื้อหาแตกต่าง แต่ส่วนที่มันเหมือนกันก็คือเรื่องของทุกอย่างเดินได้ด้วยคน ดุสิตเมื่ออยู่มาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราควรจะต้องปรับ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถอยู่ได้อย่างแข็งแรง ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเราอาจจะสามารถนำเอาประสบการณ์ที่เรามีมาทางด้านสายของการบริหารจัดการบริษัทข้ามชาตินะคะ แล้วเรามี background ทางด้านเทคโนโลยี เราเข้าใจถึงทิศทางแล้วก็ Impact ที่สามารถที่จะนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาปรับแก้ในกระบวนการในการทำงานได้ ช่วยสร้าง business model ใหม่ขึ้นมาต่อยอดจากสิ่งที่เคยทำมา และสร้างแบรนด์ของดุสิตให้แข็งแรงเนี่ยเราน่าจะทำให้ แบรนด์นี้เนี่ยเป็นที่ยอมรับ ตอนปี 2016 เรามีโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทที่เราบริหารอยู่เนี่ย 27 แห่งใน 8 ประเทศ ณ วันนี้ 4 ปีกว่าผ่านไป เรามีการเพิ่มในเรื่องของการให้ธุรกิจบริการอื่นด้วยเนี่ยทั้งหมดอยู่ 328 แห่ง ใน 14 ประเทศนะคะ ปัจจุบันเรามี 5 สายธุรกิจนะคะ ก็มีที่เติมมาอีก 3 อันที่ 1 ก็คือในเรื่องของอาหารนะคะพี่ได้ตั้งดุสิตฟู้ดมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ property development ก็คือการทำอสังหาริมทรัพย์ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และปัจจุบันนี้รายได้หลักของเราเนี่ยแม้กระทั่งเราจะมีการขยายตัวหรือว่าเรากระจายความเสี่ยงมาแล้วใน 4 ปีที่ผ่านมา คือเราได้มีการตั้ง business unit ใหม่มีรายได้เพิ่มเติมจากด้านอื่นแล้ว โรงแรมก็ยังเป็นรายได้หลักของดุสิตค่ะพอมีผลกระทบอย่างนี้ปั๊บเนี่ยรายได้หลักของเราก็ขาดหายไป อีกกลุ่มธุรกิจหนึ่งเราเรียกว่า Dusit Hospitality Service เพราะตอนที่เราปิดโรงแรมที่ดุสิตธานีกรุงเทพนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงแล้วก็ redevelop ใหม่ขึ้นมาเนี่ยเรามีพนักงานที่เราเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราคิดว่าบริษัทเดินได้ด้วยคนอย่างที่เพราะงั้นเมื่อเรามีพนักงานที่เก็บไว้ เราก็ต้องมีอะไรให้เขาทำเพิ่มเติม เราก็เลยมีการแตกสายธุรกิจนี้ออกมา เรียกว่าอย่างที่บอก Dusit Hospitality Service ก็มีการทำงานเป็นแม่บ้าน on demand แม่บ้านของเราก็มีให้บริการโรงแรม 5 ดาวในกรุงเทพเนี่ยค่ะ 10 กว่าแห่งนะคะ แล้วก็ช่าง on demand นะคะ แล้วก็มีทั้ง ทีมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ catering นะคะก็ไปทำเป็นดุสิตอีเวนต์ข้างนอก ก็สามารถจัดงานเลี้ยงได้ทั้งสเกลเล็กในบ้านนะคะหรือว่าสเกลใหญ่ ส่วนที่เหลือเป็นทีมที่บริหารจัดการโรงแรมเนี่ยเราก็ไปให้บริการให้คำปรึกษา แล้วก็รับบริหารโรงแรมอื่นที่อาจจะไม่ใช่แบรนด์ของดุสิตซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีโรงแรมที่เรารับบริหารให้อยู่ประมาณ 2-3 แห่ง ในกรณีครั้งนี้ของโควิดเนี่ยค่ะเราเองก็รู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าในช่วง 6 เดือนข้างหน้า 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยรายได้เราคงจะน้อย ดังนั้นวิธีที่แก้ได้เร็วที่สุดก็คือแก้ในเรื่องของ structure ของการเงิน แล้วก็แก้ในเรื่องของตัว business model ต้องหาธุรกิจใหม่เข้ามาเสริมให้เร็วที่สุด ตัวที่จะช่วยทำให้เราอาจจะมีความ ลำบากน้อยหน่อยนะคะหรือว่าสามารถที่จะยังคงดูแลพนักงานและกิจการไปข้างหน้าในช่วงเวลานี้ มากขึ้นเนี่ยหลักใหญ่อาจจะต้องดูในเรื่องของ asset optimization เราอาจจะต้องมีการทำการ restructure asset บางตัว และอาจจะทำเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆกับ sale and lease back กลับมาในการที่เราเอากลับมาบริหารใหม่ แต่ว่าอย่างน้อยเราได้เงินสดมาก่อน ลักษณะอย่างนั้นเป็นต้น มันจะต้องมีการคิดโมเดลในลักษณะนี้ต่อไป คิดว่าโควิดนี่น่าจะใหญ่สุดมั้งคะ แต่จริงๆแล้วปัญหาจะใหญ่จะเล็กมันขึ้นอยู่กับใจเรามองหรือเปล่าคะ สไตล์การบริหารของศุภจี สมดุล มีสติ ไม่ประมาท ความยากของมันก็คือว่ามันไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะคะ ปัญหาทุกปัญหาค่ะมันก็ต้องพยายามที่จะค่อยๆแก้แล้วก็ค่อยๆทำไป วิธีแก้ปัญหาของพี่ก็คือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นข้างหน้ามันใหญ่มากนะคะ เราก็ต้องแยกมันเป็นส่วนย่อยๆ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราพยายามที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างแล้วก็รวมกันไว้ว่าตอนนี้ไม่มีรายได้เลยต้นทุนก็สูงขึ้น ในอนาคต potential ตลาดก็จะแย่เนี่ยแต่ถ้าเราแก้เป็นส่วนและให้แต่ละส่วนเนี่ยเขาไปคิดหาทำมาว่าการที่จะแก้ปัญหาและเดินไปข้างหน้าเนี่ยศุภจีคนเดียวแก้ไม่ได้ มันคือทุกคนต้องช่วยกัน brainstorm แล้วก็ต้องช่วยกันหาวิธีแก้ปัญหา แล้วเราก็เอาวิธีแก้ปัญหาเนี่ยมาปะติดปะต่อกัน เพื่อจะมองว่าแล้วภาพรวมเดินต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไง ถึงบอกว่าจังหวะที่มันมีวิกฤต จังหวะที่เป็นปัญหาเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดนะคะที่เราจะเอาทีมมาร่วมใจกัน แล้วบอกว่าปัญหามันเป็นอย่างนี้ เราช่วยกันแก้ยังไง แล้วสุดท้ายผมคิดว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยโมเดลที่ต้องมีก็คือว่าโมเดลที่เราต้องมองภาพรวมของประเทศด้วย คือไม่ใช่ว่าเราปรับแก้ของเราส่วนตัวแล้วเราอยู่รอดได้คนเดียว ถ้าส่วนรวมอุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมไปต่อไม่ได้ ถ้าประเทศทั้งประเทศไปต่อไม่ได้เนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน